สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปกินขนมจีนบ้านฉลองภูเก็ตนะคะ รถเยอะค่ะภูเก็ตค่ะ พ่อใหญ่ไม่อยู่ Nada ก็ต้องขับรถเองนะคะ พาหลานไปนู่นไปนี่ค่ะ พาไปส่งโรงเรียนบ้างอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ รถเยอะก็อันตรายค่ะ ที่ภูเก็ตนะคะ รถติดอีกค่ะ ฝรั่งเยอะ ฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ อยู่ตรงไหนก็มีแต่ฝรั่งค่ะ ขับรถเครื่องบ้าง รถยนต์บ้าง มั่วกันไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ เราก็มาถึงร้านขนมจีนแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำยาเขามีหลายอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คนค่ะ ร้านขนมจีน ร้านนี้ชื่อว่าขนมจีนบ้านฉลองนะคะ เขาทำเส้นสดๆเลยค่ะ ทำวันต่อวันค่ะ เส้นขนมจีนค่ะ เข้ามาทางหลังวัดฉลองนะคะ เข้าประมาณ เข้ามาประมาณสองกิโลน่าจะได้ละค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ก็สวยงามค่ะ ลมดีมากค่ะ ตรงนี้นั่งลมเย็นมากค่ะ ร้านเขาสะอาดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขนมจีนบ้านฉลองค่ะ พ่อใหญ่อยู่แกก็มากินร้านนี้ประจำค่ะ พ่อใหญ่แกชอบกินผักค่ะ อาหารตามสั่งก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ มีแกงไตปลา มีแกงพริกหวาน แกงกะกะทิปลา เนี่ยค่ะ มีแกงเนื้อ มีทุกอย่างค่ะ แกงปูก็มีค่ะ แกงป่าลูกชิ้นไก่ หลานสั่งแกงป่าลูกชิ้นไก่นะคะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ ร้านนี้ค่ะ ใครมาเที่ยวภูเก็ตก็มาร้านนี้นะคะ ถ้าอยากกินขนมจีนค่ะ น้ำยาที่นี้เขาจะใส่ขมิ้นนะคะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ อันนี้ก็มีไก่ทอด หมูทอด ลูกชิ้นปลาค่ะ ลูกชิ้นปลาก็ทำเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักสดค่ะ มีผักหลายหลายอย่างค่ะ ค่ะ นี่หลานสาวนะคะ มากับหลานสาวค่ะ หลานสาวกินขนมจีนน้ำยาขาไก่นะคะ อันนี้เป็น เป็นผักค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่ Nada ได้มานะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นผักชีล้อม เป็นผักชีล้อม เป็นผักสับปะรดนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำยาก็ได้น้ำ น้ำยากะทิปลามาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม เนี่ยค่ะ ไข่ต้ม เนี่ยค่ะ ได้ไข่ต้ม
หรือถ่ายบ้างก็ได้
เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบนอก เย็นมากลมเย็นสบายค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ อากาศดีค่ะ ขนมจีนบ้านฉลองนะคะ อยู่ที่ขนมจีน ร้านฉลองภูเก็ตค่ะ เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ ร้านกว้างมากค่ะ ขนมจีนร้านฉลองนะคะ เนี่ยหลานสาวค่ะ ค่ะ